สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันในยามบ่ายๆนะครับผม ได้ออกจากการกักตัวแล้วครับผม อันนี้มาอยู่ที่บ้านแล้วครับ อาการโดยรวมปกติครับผม มาเลยครับ มื้อแรก สรรหาทำเลยครับผม วันนี้มีเมนูมีเมนูนะครับก็จะทำอะไรครับพี่น้อง เดี๋ยวมาชมกันนะครับ นี่ครับ หมูอบปิ๊บครับผม นี่ เห็นเขาทำในกัน ติ๊กต็อก ครับ วันนี้อยากลองครับ ก็เลยมาทำมาทำกินนะครับ นี่หมูได้หมักไว้แล้วนะครับผม นี่ครับ นี่ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ นี่ครับ เราจะเอาหมูร้อยแบบนี้นะครับ แล้วก็งออย่างนี้ แล้วก็นี้โค้งอย่างนี้ จะเป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้โน่นครับ ควันสโมกครับ บรรยากาศวิวทิวสวนครับ นี่ ลูกทุ่งครับผมนี่หัวใจมันนะครับ หัวใจเราก็จะร้อยไว้อย่างนี้ อย่างนี้ครับทำอย่างนี้นะครับ จนกว่าจะหมดครับ ต่อไปนะครับ มาดูวิธีการทำกันนะครับ เอาแผงเหล็กตั้งแบบนี้ครับ เอาขัน อันนี้เอาขันใส่ลงไปนะครับผม แล้วก็เอาขวดตั้งครับ ตาม ติ๊กต็อก นะครับ นี่ครับ นี่หมูที่เตรียมไว้นะครับนี่ ใส่ไว้อย่างนี้ครับ นี่หัวใจมันนะครับ นี่ครับ ใส่ไปเลย อันนี้ไส้ครับ คล้องเลยครับ นะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับพระเอกแล้วครับ นี่ก็ อ้วนๆนี่ก็เอาปิ๊บงมลงไปนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างที่เขาทำไหมครับผม นี่ครับ อยู่ไร่อยู่สวนคือเก่าครับ รอสักครู่แล้วเรามาดูกัน เดี๋ยวเรามาลองเปิดดูก่อนนะครับ <laughs> ทำครั้งแรกครับเราจะมาลักเปิดดูก่อนครับ ว่ามันจะเป็นตามแผนป่ะครับ ว้าว ตามแผนครับ จะได้ ได้กินดีไหมครับเพื่อนๆสีสีสันมาแล้วครับ เดี๋ยวรอชมตอนสุกนะครับผม ตอนรอหมูสุกนะครับเรามาตำแจ่วกันนะครับ ใส่น้ำตาลลงไปครับ ผงนัว นี่ครับพริก พริกขี้หนูรากผักชีกระเทียมครับ ปั้ม นี่ครับ ละเอียดแล้วนะครับ ซอยผักชีใส่ไปครับ มะนาวสวนเองนะครับผม ใส่ไปเลยครับเยอะๆครับ ใส่น้ำปลาครับ โอเคครับแล้วไปรอหมูสุกกันครับ
กดเลย
นี่
บู ดูใกล้ๆดูใกล้ๆนะคะ อื้อหือ
สวยไหมครับ นี่ครับ ยอดเยี่ยม แล้วเรามาทำการหั่นกันเลยนะครับผม นี่ครับ น่ากินไหมครับเพื่อนๆ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาหั่นกันเลยนะครับเพื่อนเพื่อนๆ นี่ครับ หั่นแล้วครับเพื่อนเพื่อนเพื่อน แซ่บๆ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ทำอย่างแบบที่เขาทำลงกัน ติ๊กต็อก นะครับผม สรุปว่าผ่านครับผม ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเขยอีสาน Channel ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการทำคลิปต่อไปครับผม ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับสวัสดีครับ